มาแล้วมาแล้วจ้าก๋วยเตี๋ยวเรือขึ้นห้างก๋วยเตี๋ยวดังบนตึกฟอร์จูนพระรามเก้าที่ยกทุกอย่างมาไว้บนห้าง ด้วยสูตรต้นตำรับจากคุณยาย และวัตถุดิบทำเอง ที่นี่เขาไม่ได้มีดีแค่ก๋วยเตี๋ยวนะจะบอกให้ข้าวซอยหมูสะเต๊ะขนมจีน อาหารอีสานหลากเมนูแซ่บนัวมากๆ พร้อมเสิร์ฟให้คุณผู้ชมเลยจ้า แถมราคาก็ไม่แพงเลย มื้อนี้คุยแซ่บโชว์จัดเต็ม ยกมาทุกเมนูเลยจ้า
น่ากินจังเลยนะครับ คุยแซ่บโชว์ยินดีต้อนรับคุณปุ๊กและคุณเบสจากก๋วยเตี๋ยวเรือขึ้นห้างสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับ
ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ไม่ใช่เพื่อนนะ เป็นแม่ลูกกัน
โอ โอเคครับโอ้
สวยอย่างนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอันนี้คืองานของครอบครัวเลยใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ธุรกิจของครอบครัว
ท
ธุรกิจเลย
ทำไมถึงต้องก๋วยเตี๋ยวเรือขึ้นห้างคะ
คือเดิมเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วไม่มีก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไหนอยู่บนห้าง
ขอบคุณ อ
แล้วพอดีเรามาได้
ืม
ได้ห้างเนี้ยค่ะ มาทำมาหากินก็เลยนึกชื่อไม่ออกเอาอะไรดีอ่ะก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรดีก็เออก๋วยเตี๋ยวเรือขึ้นห้างแล้วกัน
ค่ะ ห้างอะไรคะ
เออ
ห้างฟอร์จูน
ตอนที่
ฟอร์จูนทาวน์ค่ะรัช
ค่ะ
ค่ะ
ดา
อืม
นี่เปิดเปิดที่ฟอร์จูนมากี่ปีแล้วครับ
ปีนี้ปีที่สิบห้าแล้วค่ะ
ก็ตั้งแต่ยาวฮันเลยสิ
ใช่ค่ะตั้งแต่ชื่อยังเป็นแบบว่า
ยาวฮันปิดแล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเลยค่ะ
อ๋ออันนี้ครับนี่
ค่ะค่ะ
แล้วเป็นสูตรใครอะคะ
ครับ
โอ้เป็นสูตรของครอบครัวทางคุณแม่กับน้องชายอะค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
ช่วยกันคิดสูตรนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ถ่ายทอดกันมารุ่นต่อรุ่น <chuckles> ค่ะ
ค่ะ อืม
เดี๋ยวนะ แต่มีคือมีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่านอกเหนือจากน้ำตกเนี่ย ผมเห็นมีอาหารอีสานอีกเพียบ แล้วก็มีข้าวซอยด้วย
ใช่ค่ะ
มีเมนูอะไรบ้างครับที่ร้าน
ที่ร้านมีหลากหลายมากเลยค่ะ มีเริ่มแรกเลยคือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว แล้วตอนหลังก็คือเพิ่มขนมหวานเข้ามา
ค่ะ
ซึ่งขนมหวานก็จะเป็นคุณป้าทำขนมเก่ง ก็ให้คุณป้ามาช่วยสอน
อ๋อ
ก็ได้ถ่ายทอดกันมา แล้วก็ขยายมาเป็นลูกค้าบอกทำไมมีแค่สองอย่าง เราก็เลยหาอะไรเข้ามาเพิ่มเรื่อยคุณแม่ก็เลยบอกข้าวซอยไหม คุณแม่ทำข้าวซอยอร่อยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ <chuckles> มีหมูสะเต๊ะเข้ามาค่ะ
ค่ะ
คราวนี้บางทีคนเบื่อก๋วยเตี๋ยว อะเอาอาหารอีสานดีไหมอย่างเงี้ย
อ๋
อืม
ค่ะค่ะก็เลย
ก็เลยมีหลาย
อ
ๆ อย่าง
ให้หลากหลายค่ะค่ะ
หลากหลายค่ะ พี่เขาคอ พี่เขาทรายชอบทานก๋วยเตี๋ยวไหมคะ
ชอบครับ โอ้ชอบมัน
คงไม่ต้องถามแล้วล่ะหันไปเนี่ยโอ้
นี่พี่ พี่ เดี๋ยวนะครับ
ชอบครับ
พี่พี่ทราบใช่ไหมครับว่าเรากำลังถ่ายรายการกันอยู่
ชอบครับ ครับชอบครับครับ
อันอันนี้ยังถ่ายอยู่นะครับพี่
ครับครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
แม้ท่านเนี้ยได้ข่าวก๋วยเตี๋ยวอร่อยเราก็อยากกินบ้างจังเลย
อ้าว
โอ้ย
ทำไมไม่เห็นมีเราเลย
อ้าวตายแล้วตาย
เอามีมี
ขอกินด้วย
จริง
โอ้โหอร่อยอร่อย
ขอสองครับ
นี่คือเหมือนเด็กขี้อิจฉาอะไม่มีของ
ก็ดูทุกคนนั่งกิน
ได้
เรา
น่ะแล้วแล้วร้านอยู่ที่ไหนของของฟอร์จูนครับ
พี่รวดเลย อยู่ชั้นใต้ดินฟอร์จูนทาวน์ค่ะ
ชั้นใต้ดิน
เพราะจริง ๆ นะ ร้านอาหารที่มาที่มารายการเราได้เนี่ย จะต้องแบบเด่นดังจะใหญ่จะเล็กจะต้องแบบมีความพิเศษอ่ะ
ค่ะ
แล้วผมเลยคิดว่าอุ๊ยก๋วยเตี๋ยวน้ำตกจากห้างด้วยมา
ค่ะ
คิดว่าทำไมร้านเราถึงมีโอกาสได้มาที่นี่อะครับ
เอ่อ ร้านนี้เปิดมา สิบห้า ปีลูกค้าก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม
อืม
สิ่งหนึ่งที่ ที่ ที่คนนิยมชมชอบ เขาก็จะบอกว่าร้านเราก็คือสูตรของเราอะค่ะ เป็นสูตรของครอบครัวเราที่คุณแม่กับน้องคิดมา คือน้ำปรุง แล้วก็ความกลมกล่อมของน้ำ
ครับ
ค่ะ
ซุปค่ะ
อืม
ตรงนี้ค่ะเป็นจุดเด่น
แพงไหมครับ
ถูกมากสำหรับการอยู่ในห้างค่ะพูดเลยเพราะว่าจริงๆแล้วราคาเริ่มต้นของก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งที่ที่เห็นกันเนี่ยค่ะก็คือสี่สิบบาท
<laughs>
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วเราก็ขายในในห้างด้วยอะไรเงี้ยเราก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เน้นลูกค้าเก่าๆด้วยที่อยู่กับทางร้านเรามานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
เราก็รู้สึกว่าโอเคขายในปริมาณแบบนี้แล้วก็ราคาเนี้ยน่าจะเหมาะกับ
ค่ะ
อืม
ลูกค้าของเราทุกคน
ตอนนี้มีกี่สาขาคะ
ตอนนี้ก็จะมีที่ Fortune Town อยู่สาขาเดียวค่ะแต่ว่า
ค่ะ
plan ว่าอนาคตเร็วๆนี้จะเปิดต่ออีกสาขาหนึ่งใช่ค่ะ
อ่า โอเคงั้นฝากเบอร์โทรศัพท์ก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า เก้า หก หก หนึ่ง สี่ นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เผื่อถ้าเกิดว่าใคร
แล้วก็มีแล้วแล้วมีเบอร์หนึ่งศูนย์แปดเก้าสี่แปดแปด
อยาก
สามแปดสามสามใช่ค่ะ
สามแปดสามสาม มีส่งไหม
มีค่ะ มีส่ง
มีบริการส่ง
มี Grab มี อ่า เอ่อ ดิลิเวอรีทั้งหลายอะค่ะ
อืม
ก็คือมารับที่นี่ได้เลย
ที่เขาบริการใช่ค่ะ
นี้แสดงว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือคนออฟฟิศที่ตึกเซ็นทรัลตรงข้าม
จริง ใช่
ขอบคุณค่ะ
ตึกข้างบนของ ซี พี ค่ะ ก็เป็นลูกค้าประจำ
ครับ
แล้วก็รอบ ๆ แถว ๆ ย่านพระราม เก้า ค่ะ
ได้แล้วนะคะพี่พีเค
อืม
ค่ะ <chuckles> ของ
พี่
แม่
พี่พีเครอแป๊บหนึ่ง
ต้องรอคนสุดท้าย
แม่
นะคะ
อย่าว่าอย่างงี้เลยนะ ไม่พูดถึงอาหารนะ
ค่ะ
ลูกสาวสวยอะ
สวยจริง
<laughs>
ประกวดประกวดอะไรมากันทำไมหน้าคุ้นจังเลยอะ
คุณพีเคจำน้องไม่ได้เหรอคะ?
จริงๆเราเคยเจอกันนะคะ
ถ้า ถ้าผมอ้าวสวยแล้ว
<laughs>
ที่ไหนยังไงจ๊ะ
จริงๆเบสเป็นรองอันดับสอง Miss Teen Thailand ปี สองพันสิบสาม ค่ะคือปีนั้นที่
ปีนั้น
พี เค เป็นพิธีกร
เป็นพิธีกร
อืม
ด้วย
ขอบคุณที่เคลียร์อย่างละเอียด
งานเยอะมากจนจำใครไม่ได้แล้วพี่อะ
เป็นพิธีกรครั้งแรก
นึกว่าสวยที่แล้วพี่พีเคครั้งที่แล้วที่บอกพี่พีเคจำไม่ได้เหรอครับ งานเข้าเลยทันที เอ้า แล้วอย่างนี้ความสวยของลูกความเก่งของแม่ทำให้ลูกค้ามากขึ้นไหมแม่
ก็จะมีรูปลูกสาวเป็นพรีเซนเตอร์อยู่หน้าร้าน <laughs> มันเป็นเทคนิคเบาๆ
อ๋อ อ๋ออ่าโอเค
ก็มีส่วนนิดหนึ่งค่ะค่ะ ค่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
พี่หนึ่งครับต้องแต๊กครับ
ค่ะ เอ่ออันนี้ไม่ได้ใส่น้ำตก
คอมเมนต์นิดนึงครับ
กำลังกินค่ะ
ใช่ไหมใส่น้ำตก
ตอนนี้ชิมอีกยังไม่หมดชามเลยค่ะ
ใส่น้ำตก
เราไม่ต้องคุยกันได้ไหมเรากินอย่างเดียวกัน
นี่คือ นี่คือสี่สี่ท่านทราบใช่ไหมเรายังถ่ายรายการสดกันอยู่เนี่ย
เอาเหรอ
รู้นะ
จริงเหรอเนี่ย
อ่ะผมย้ำทีแล้วกันนะครับ อยากจะดูนะครับเข้าไปที่ Facebook ก๋วยเตี๋ยวเรือขึ้นห้าง หรือว่า ไลน์ แอทก๋วยเตี๋ยว underscore เค เอส ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด แปด สาม แปด สาม สาม มันต้องโทรไปจองก่อนไหมครับแม่
ไม่ต้องค่ะมาได้
จริงๆก็สามารถ walk in เข้ามาที่ร้านได้เลย
ได้เลย
ได้
หรือว่า
ค่ะ
เลยนะ
delivery ก็ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยรวมถึงอีเวนต์ทางเราก็คือออกอีเวนต์ด้วยเหมือนกัน
อ๋อนะ
ค่ะ มีออกงานด้วย
ใช่ค่ะ
ได้เลยครับขอบคุณมากเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือขึ้นห้าง
อ่า ขอบคุณนะคะแต่ก่อนจากกันวันนี้นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทางโซดาปรินติ้งมีภาพสวยๆ มอบให้กับครอบครัวของพี่เขาคอนะคะ แล้วก็พี่ตอกแตกและลูกชายทั้งสองคนด้วยค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณค่
เพื่อไม่เป็นการน้อยห
ผมครับครับ
ะ
น้านะครับผมนี่
อุ๊ย
เออ
พี่ขอทรายพี่หนึ่งมีจัดให้เหมือนกันนะครับจากโซดาพรินติ้งใครอยากได้แบบนี้มีชิ้นเดียวบนโลกใบนี้นะครับและดอกไม้สวยๆอย่างนี้ให้ใครอ่ะ
ค่ะ
ให้ใครดีเอาผม
ใช่
แม่
อ่า
อ่ะมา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 แจก Gift Flowers นะครับ
คนสวยครับ
ขอบคุณ Gift Flowers ด้วยนะครับ และช่วงวาเลนไทน์แบบนี้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยสำหรับคุณผู้ชมรายการคุยแซ่บShow นะครับ ขอบคุณสำหรับอาหารอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่เขาข้อเขาทรายมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ และขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับ ที่เปิดโอกาสให้เราแซบกันยามบ่ายในทุกคืนแบบนี้ เจอกันใหม่พรุ่งนี้มาฉลองวันศุกร์ด้วยกันที่นี่กับคุยแซ่บShow สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหโอ้ย ถ้าอยากรู้ว่าเบื้องหลังธัญญาเป็นยังไง รีบ subscribe ไปที่ Orange Mama นะครับผม <laughs>